You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. Buongiorno สวัสดีครับทุกคนครับ เพลงถ้าเกิดใครได้ฟังนะครับสองประโยคแรกคือเพลง Imagine ครับ โลกจะดีถ้าคุณไปฟังเพลงนี้ครับ ฟังอย่างละเอียดทุกคำแล้วแปล เพราะว่าจินตนาการแล้วสิ่งที่ผมพูดก็คือ หลายคนอาจจะบอกว่าผมเป็นคนที่ชอบฝัน แต่ผมไม่ใช่คนเดียวแน่นอน ผมกำลังจะพูดถึงนะครับช็อตเด็ดนะฮะของฟุตบอลคู่อิตาลีกับอังกฤษรอบชิงยูโร 2020 บวก 1 วันนี้ผมก็เลยแต่งตัวเป็นอังกฤษกับอิตาลีเลยนะครับ คือพวกนี้เป็นกางเกงยีนนะครับ เป็นรองเท้า ที่ซื้อที่อังกฤษแต่เป็นอิตาลี อันนี้ก็เป็นสีของธงชาติอิตาลีนะฮะนะกุชชี่เนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเสื้อผมเป็นไทยครับ คือผมอยากจะให้เราดูบทเรียนของอิตาเลียกับอังกฤษแล้วนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยและเราจะมีชัยนะครับ เพราะอะไรฮะ จากคืนที่ควรจะเป็นคืนที่มีความสุขที่สุดของอังกฤษการรอคอยความสำเร็จเป็นเวลาหลายสิบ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 ปีนั้น มันกลับกลายมาเป็นความน่าผิดหวัง ความ dark สะท้อนถึงการศึกษา สะท้อนถึงวัฒนธรรม และทำให้ตอนนี้ทั้งโลกหัวเราะเยาะทีมที่เรียกตัวเองว่า Home of Football บ้านของฟุตบอล It's coming home. No, it's going Rome. It's going Rome. <laughs> โชว์นี้ sorry อาจทำให้คุณเปลี่ยนทีมเชียร์และจะเปลี่ยนโลกของคุณ ก่อนนัดชิงที่อิตาลีจะบุกไปเจออังกฤษที่เวมบลีย์เนี่ยนะครับ หนังสือพิมพ์ในสกอตแลนด์เอารูปนี้ขึ้นหน้าหนึ่งครับ เป็นรูปของโรแบร์โต มันชีนีโค้ชอิตาลีในมาดนักรบตำนานสกอตวิลเลียม วอลเลซถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องหัวใจกล้าฟัดสิงโต Brave Heart คุณจะ get ครับว่าทำไมในยุโรปเขาจะเชียร์ทุกทีมที่เจอกับอังกฤษ เพราะว่าหนังเรื่องนี้พูดถึงอังกฤษในยุคโบราณที่เจริญกว่า แข็งแรงกว่า แต่กลับใช้พลังนั้นในการข่มในการยึดประเทศเพื่อนบ้านเป็นเมืองขึ้น ใช้ความรุนแรงเข่นฆ่าข่มขืน คนที่อ่อนแอกว่าเป็นเวลามากกว่า 30 กว่าปี แล้วช็อตเด็ดของเรื่องเนี่ยคือตอนที่กองทัพสกอตบอกทนไม่ไหวแล้วเว้ย ทั้งที่มีคนน้อยกว่าเท่าหนึ่งมีอาวุธน้อยกว่าเกือบ10 เท่าไม่มีทหารอาชีพมีแต่ชาวบ้านที่มาด้วยใจเดินสู้ฟัดเพื่อจะสู้เพื่อ freedom อิสรภาพของเขาที่เมืองสเตอร์ลิง ซึ่งตอนแรกเนี่ยชาวบ้านสกอตเห็นกองทัพอังกฤษโอ้โหแล้วขาสั่นครับบางคนบอกเฮ้ยกลับบ้านดีกว่าเป็นทาสเขาดีกว่าต้องตายในสงครามเพราะว่าเราไม่มีทางสู้ แต่ผู้นำของเขาวิลเลียมวอลเลซแสดงถึงหัวใจกล้าและนี่คือช็อตเด็ดของเรื่องเลยนะครับ นี่คือคำคมที่ใช้ได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในขณะที่วิลเลียมวอลเลซเห็นว่าชาวบ้านของสกอตบางกลุ่มเริ่มรู้สึกใจไม่สู้วอลเลซแสดงถึงหัวใจสุดกล้าและพูดว่าพี่น้องอย่าเพิ่งกลับ ฟังผมก่อน ผมเข้าใจถ้าสู้เราอาจจะตายถ้าเราหนี เราก็อาจจะรอด แต่คงไม่ตลอดคิดให้ดีถ้าคุณหนีคุณอาจรอดแต่ทุกวันคุณจะโดนไอ้ความอยุติธรรมเหยียบหัวคุณทุกวัน ตัวคุณอยู่แต่หัวใจคุณจะถูกขังอยู่ในคุกของความกลัวไปตลอดชีวิต คิดให้ดีอยากอยู่ยังตายทั้งเป็นไปตลอดชีวิตหรือจะบรรลุชีวิตที่รู้ว่าทุกคนต้องตายแต่ไม่ใช่ทุกคนได้ใช้ชีวิตในการทำสิ่งที่ดีในการทำสิ่งที่ถูกต้องวันนี้ที่นี่นี่คือสงครามนี่คือโอกาสดีที่จะบอกกับศัตรูที่บ้าอำนาจขูดรีดภาษีไม่มีความเมตตาว่าเราจะไม่ทนเราจะชนให้มันจบในยุคเราคุณอาจจะเอาชีวิตเราได้แต่คุณไม่มีทางเอาจิตวิญญาณและอิสรภาพของเราได้ พี่น้องครับและความกล้านั่นแหละครับสุดท้ายก็ทำให้สกอตแลนด์ได้อิสรภาพซึ่ง รูปนี้มันสื่ออยู่2อย่างครับพี่น้องครับคือหนึ่งเนี่ยหนังสือพิมพ์สกอตพยายามจะเปรียบอิตาลีเหมือนสกอตแลนด์ที่ต้องบุกไปเจออังกฤษกองเชียร์น้อยกว่าทุกอย่างเป็นรอง และพาดหัวก็เขียนว่าอิตาลีช่วยเราด้วยคุณคือความหวังสุดท้ายที่จะหยุดพวกบ้าอำนาจขี้คุยและชอบใช้กำลังถล่มคนอ่อนแอ นะครับแต่พี่น้องครับผมเป็นสื่อนะครับผมก็ต้องเป็นกลางนะฮะหลายคนคงตั้งคำถามโดยเฉพาะแฟนบอลอังกฤษว่าเฮ้ยไอ้หนังที่มันพูดถึงว่าสกอตกับอีกหลายประเทศเนี่ยไม่เรียกอังกฤษว่าเมืองผู้ดีเหมือนไทยเรานั้นเนี่ยมันเป็นการใส่ร้ายอังกฤษเกินไปไหมมันจริงหรือเปล่าที่คนยิ่งสูงจะยิ่งชั่วร้ายวันนี้เราได้รวมหลักฐานนะครับที่น่าตกใจมาให้ดูกันว่าเขาผู้ดีจริงหรือผู้ดีเก๊คือก่อนเกมเนี่ยพี่น้องครับคนก็อยากไปดูมากและสนามมันจุได้แค่ 60,000 กว่าคนแฟนบอลอังกฤษจำนวนมากนะครับตามรายงานข่าวบอกว่าเป็นร้อยไม่มีตั๋วฮะก็พยายามจะมั่วเข้าไปในสนามครับมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนชาติเดียวกันนี่แหละครับซึ่งคนอยู่ในเหตุการณ์บอกเพลียมากนอกจากแฟนบอลถอยจะคุมตัวเองไม่ได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็คุมสถานการณ์ไม่อยู่ ที่น่าเศร้าที่สุดพี่น้องครับ คือ Sky Sports สื่ออังกฤษเนี่ยรายงานว่าพ่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยนะครับกองหลังทีมชาติโดนลูกหลงจากแฟนบอลชาติเดียวกันจนซี่โครงหัก และมีปัญหาเรื่องการหายใจครับ ที่น่าสนใจก็คือประเทศที่มีแฟนกีฬาจำนวนมากแบบนี้ เราไปตั้งฉายาเขาว่าผู้ดีได้ยังไงนะครับแล้วมันสอดคล้องมากครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณดาวอภิสราพิธีกรกีฬาที่ผมว่าเสียงน่าฟังที่สุดในประเทศก็ได้โพสต์ครับว่า สังคมเราเนี่ยยังแยกแยะไม่ออกแล้วก็ไม่เข้าใจกาลเทศะทำไมนักกีฬาไทยที่นิสัยดีที่สุดในโลก เรากลับชอบไปเรียกเขาว่าไอ้ ไปเรียกเขาว่าเจ้านะฮะ พิธีกรคนทำรายการ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ยังเอาวัฒนธรรมเดิมๆที่ส่งต่อมาแบบผิดๆเหมือนรับน้องตลกดีเหมือนกัน เราเรียกอันธพาลว่าผู้ดี แต่เราเรียกคนดีว่าไอ้หรือเจ้าที่ผ่านมาก็แล้วกันไป แต่วันนี้หลังจากได้ฟังวิธีคิดของพิธีกรน้ำดีของไทยแล้วไม่เปลี่ยน ผิดนะจ๊ะ คนไม่ดีไม่ใช่ผู้ดี คนดีไม่ใช่ไอ้ I love you และพี่น้องครับ คนถามผมเยอะมากว่าควรจะเล่นใคร ผมไม่อยากจะพูดนะฮะ พี่น้องเกือบจะยิ่งกว่าถูกหวย ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตแล้วฮะ วันนี้ผมขอแนะนำเรื่องการพนันนะครับ เพราะว่าผมนี่แหมรวยจนไม่ต้องทำงานแล้วนะฮะ เพราะว่าก่อนแข่งเนี่ยไม่น่ามีใครในโลกจะเดาแม่นไปกว่าผม ผมได้ทวีตไว้นะฮะในแชมป์จัดไปนะฮะตัวเองยังตกใจ ผมฟันว่าอังกฤษจะยิงก่อน เป๊ะ ลูคชอ ซ้ายซัดสังหารอังกฤษขึ้นนำตั้งแต่1นาที55 วิ ผมเดาต่อว่าอิตาลีจะตีเสมอ โป๊ะ นาที 66 เลโอนาร์โด โบนุชชีกองหลังยูเวนตุส ตีเสมอ 1-1 และผมเดาอีกว่า อิตาลีจะชนะจุดโทษ โอ้ อิตาลีชนะจุดโทษ 3-2 ครับ เป๊ะครับ ถ้าลงเงินนี่ก็รวยไปหลายล้านแล้วนะฮะ แต่นี่คือความจริงครับ ที่ผมอยากจะเล่า แล้วก็เตือนหลายๆคน ที่อาจจะลำบากตอนนี้ แล้วอยากจะรวยทางลัด เวลาคุณเดาอะไรก็ตามแล้วคุณไม่ลงเงินเนี่ย ถูกตลอดครับ แต่ทุกครั้งเมื่อมีการลงเงินอย่างจริงจังคุณจะโดนฟัน และนี่แหละครับ เป็นข้อดีของคนอังกฤษและคนตะวันตกส่วนใหญ่แล้วกัน เขาพนันเป็นครับ พนันเป็นคืออะไร เขาดูการพนันเป็นเรื่องสนุกครับ แล้วก็ในหลายประเทศมันเป็นเรื่องถูกกฎหมาย ผมไม่เคยเห็นคนอังกฤษแทงบอลคู่หนึ่งเกิน 10 ปอนด์หรือว่า 400 บาท คือถ้าเกิดแปลเป็นเงินไทยก็สำหรับคนไทยนะฮะ ก็อาจจะเล่นเกมนึงไม่เกิน100 บาท เขาเล่นด้วยความคิดที่ว่าเขาพร้อมจะเสียเท่าไหร่ เขามีความคิดในหัวว่าถ้าได้คือกำไรถ้าเสียคือไม่เป็นไร คือกะมาเสียอยู่แล้ว แต่บางประเทศ <coughs> ที่ กำลังพัฒนาเนี่ยนะฮะ จะแทงกะรวยเหมือนเล่นหวยครับ คือบอกว่าเอาอันนี้เสร็จรวยไม่ต้องทำงานแล้วเว้ย ซึ่งสุดท้ายตายทั้งเป็นเพราะชอบฝากความหวังรวยทางลัดกับสิ่งที่เราคุมไม่ได้ และคนที่คิดน้อย ไม่เคยจำครับว่าโดนแดกกี่ครั้ง แต่จะคิดแต่ว่าอุ้ยวันนี้ฉันถูกนะจำแต่สิ่งดีๆไม่มีเหตุผลนะผมเจอหลายคนมากแล้วไม่เคยมีใครจะตอบคำถามง่ายๆของผมได้ผมจะถามเขาว่าคุณชอบเล่นหวยใช่ไหมคุณเล่นหวยเดือนละกี่ครั้งคุณลงครั้งละเท่าไหร่คุณถูกกี่ครั้งคุณเสียกี่ครั้งสรุปบวกลบกำไรขาดทุนกี่บาทไม่เคยมีใครตอบผมได้ครับ แต่ผมเก็บครับ4 ปีที่ผ่านมาเวลามีคู่ใหญ่ๆผมอยากจะทดสอบความแม่นของตัวเองผมไม่เคยบอกใครด้วยเพราะรู้ครับว่าถ้าเกิดผมบอกไปแล้วเขาถูกผมก็เสมอตัวแล้วเขาก็ไม่แบ่งเงินให้ผมอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดผมบอกเขาไปแล้วเขาผิดโดนด่าอีกพี่น้องครับนี่เป็นครั้งแรกผมขออนุญาตเปิดโชว์แล้วกันนะครับผมจดไว้เล่นๆของผมเนี่ยแหละครับตลอด4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีบอลคู่ใหญ่ๆ74 นัดผมเดาถูกไป55 นัดคิดเป็น 74.3% หรือหมายความว่าทุก10 นัดผมจะเดาถูกเกือบ8 นัด นะครับไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับ เพราะว่า ผมแข่งกับตัวเอง ผมอยากรู้ว่าตัวเองจะแม่นแค่ไหนผมไม่เคยเจอคนที่พนันแล้วรวยแม้แต่คนเดียว แต่เจอคนที่เล่นหวยแทงบอลและชีวิตพังมากเกินกว่าจะจำได้ มาดูดราม่าที่2ก็คือดราม่าการยิงจุดโทษนะครับซึ่งตอนนี้คนก็เถียงว่าโอ้โหโค้ชอังกฤษไม่ได้เรื่องจัดผู้เล่นได้ยังไงเอาคนไม่มีประสบการณ์ไปยิงคือ อย่าเถียงกันครับดูผมครับเพราะผมจะไม่เคยพูดอะไรโดยไม่มีข้อมูลสูตรการยิงจุดโทษที่กองหน้าที่เก่งที่สุดดิเดีย ดร็อกบา กองหน้าจากไอวอรี่โคสเคยบอกไว้ก็คือคุณต้องให้คนที่ยิงคนที่1คนที่3และคนที่5เป็นคนที่ เก่งที่สุดเพราะเขาบอกฮะ ถ้า2ยิงพลาด3ชัวร์ถ้า4ยิงพลาดคนสุดท้าย5ยังชัวร์ฉะนั้นคุณมาดูครับ อิตาลีกับอังกฤษเนี่ยจัดเหมือนกันไหม นะครับ ผมมีชื่อคนยิงนะครับแล้วก็มีจำนวนติดทีมชาติและเปอร์เซ็นต์การยิงจุดโทษก็คือยิงเข้ากี่ลูกจากทั้งหมดกี่ลูกแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ขีดถูกสีเขียวคือยิงเข้ากากบาทแดงคือยิงไม่เข้าเราดูกันนะครับ6คน3คนอิตาลีแล้วก็3คนจากอังกฤษนะครับอิตาลีนี่ชัดเจนครับ คนที่1เบราร์ดีแล้วก็จอร์จินโญ่1กับ5เนี่ยเขาเอาสถิติครับคือเขาเอาพวกเซียนจุดโทษคุณจะเห็นนะครับว่าเบราร์ดีเนี่ยยิง41ลูกเข้า34ก็คือ 83% ทุก10ลูกจะเข้า8ลูกส่วนจอร์จินโญ่เนี่ยจอมโดดก่อนยิงเนี่ยยิง33เข้า29 88% เขาเอา1กับ5เนี่ยเป็นคนที่สถิติชัวร์ที่สุดแต่คนที่3เนี่ยเขาเอาคนที่ประสบการณ์ครับ เพราะว่าโบนุชชีเนี่ยตามข้อมูลที่ผมได้มายิงจุดโทษไปครั้งเดียวนะครับแต่ติดทีมชาติไป109นัดและปรากฏว่าเบราดี้ยิงเข้าโบนุชชียิงเข้ากลายเป็นจอร์จินโญ่ยิงไม่เข้าส่วนอังกฤษเนี่ยเขาเอาคนที่1ก็คือแฮร์รี่เคนแล้วก็คนที่3มาร์คัสแรชฟอร์ดนี่คือสถิติเลยครับก็คือยิงเยอะแหละแล้วเปอร์เซ็นต์ก็คือมากกว่า 5% ทั้งคู่ แต่ของแรชฟอร์ดนี่ดวงไม่ดีครับยิงไปชนเสา แต่คนสุดท้ายเนี่ยแหละครับเป็นประเด็นที่แบบดราม่าโคตรๆแล้วก็คือซาก้าเนี่ยอายุแค่ 19 ติดทีมชาติแค่ 9 นัด แล้วก็ยิงจุดโทษไปแค่ 3 ลูกเข้าแค่ 2 คือสุดท้ายแล้วเนี่ยอายุก็น้อยประสบการณ์ก็ไม่มี เปอร์เซ็นต์ยิงก็ไม่สูง ตอนนี้ประเด็นก็คือทำไมซาก้าได้ยิงก่อนผู้เล่นที่ดังกว่าประสบการณ์เยอะกว่า ฉะนั้นผมก็ต้องเอาสถิติมากางให้ดู อันนี้เราดูกันเฉพาะซาก้าเนี่ยโดนถล่มเยอะที่สุด เพราะว่าการยิงคนที่ 5 มันสำคัญมาก คือเขาบอกว่าซาก้าได้ยิงก่อนราฮีมสเตอร์ลิงได้ยิงก่อนกรีลิชได้ยิงก่อนซานโชได้ยังไง ในเมื่อ 3 คนนี้อายุเยอะกว่า ติดทีมชาติเยอะกว่า ค่าตัวเองก็อาจจะสูงกว่านะครับผมกางให้ดูฮะสเตอร์ลิงเนี่ยเมสซี่แห่งอังกฤษเนี่ยถ้าดูตัวเลขนี่ยิง 5 เข้า 2 อันนี้ตัดทิ้งไปเลยครับ ส่วนกรีลิชของแอสตันวิลล่าเนี่ย 100% จริงครับ แต่ยิงแค่ทีเดียว ฉะนั้นมันก็น่าสนใจเหมือนกันว่าคนที่ยิง 1 เข้า 1 กับคนที่ยิง 3 เข้า 2 เนี่ย อันนี้มันก็ยาก แต่ที่ผมสงสัยจริงๆ ก็คือชื่อที่คนอื่นไม่ได้พูดนะฮะคนบอกทำไมไม่ให้สเตอร์ลิงทำไมไม่ให้กรีลิช แล้วซานโช ซานโชอายุมากกว่าซาก้า 2 ขวบ ติดทีมชาติมากกว่า 13 นัด แล้วเปอร์เซ็นต์การยิงนี่สูงที่สุดในทีมชาตินะครับ ยิง 11 เข้า 19 11% สูงที่สุดในทุกคนเลย แต่พี่น้องครับ คุณต้องเชื่อแกเรต เซาเกตครับ แกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมที่โดนด่าเยอะที่สุดตอนนี้ จะมีใครรู้ดีไปกว่าเขาครับ คนที่กำลังวิจารณ์ไม่เคยยิงจุดโทษครับ จุดโทษผมจะบอกให้ว่าไอ้สถิติประสบการณ์มันแค่ส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายหน้างาน บางคนอายุเยอะประสบการณ์เยอะถึงเวลาจริงๆมันไม่กล้ายิงก็มี ฉะนั้นเขาต้องมีการวางแผนเขาต้องมีการวิเคราะห์มาอยู่แล้ว เขาสามารถเข้าไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ เป็นผลงานที่ดีที่สุดของอังกฤษได้แกเรต เซาเกตเองเคยเป็นผู้เล่นเคยยิงจุดโทษพลาดเมื่อ 25 ปีก่อนแพ้เยอรมันในบอลยูโร เขามีสถิติเขามีประสบการณ์ทั้งส่วนตัว แต่สิ่งที่ผมพยายามจะเข้าใจเขาแทนที่จะด่าใครมันด่าง่ายมากครับ แต่ผมพยายามจะไปดูว่าคนที่สามารถพาทีมชาติเข้าไปถึงรอบชิงเขาคิดยังไง สิ่งที่แย่ที่สุดและน่าเศร้ามากก็คือกลุ่มกองเชียร์จำนวนมาก ที่คิดว่าการดูกีฬาเป็นต้องหัวรุนแรง พากันถล่มชาติตัวเองยับทั้งที่นี่เป็นการเข้าชิงบอลยูโรครั้งแรกและเป็นผลงานที่ดีที่สุดในรอบ 55 ปีของอังกฤษ ซึ่งสื่อว่าคนจำนวนมากที่เรียกตัวเองว่าเป็น Home of Football เนี่ย ยังดูกีฬาไม่เป็นครับ เมามากเละเทะก่อนเกม ชอบทำผิดกฎหมาย ไม่มีตั๋วก็พยายามมั่วเข้าไป การรักษาความปลอดภัยก็ห่วยแตก ด่าชาติตัวเองยามผิดหวัง เหยียดสีผิวชาติตัวเอง เพราะเด็กยิงจุดโทษไม่เข้า แทนที่จะชมว่าเด็กอายุ 19 มีความกล้ายิงจุดโทษ การเชียร์ไม่ผู้ดีเลย ถอยหลังลงแม่น้ำไปเลยฮะ ด่าเด็ก ด่าโค้ช จบเกมเสร็จ แฟนบอลมีการไปกระทืบคู่แข่งตามคอนเซปต์บอลแพ้คนไม่แพ้ แล้วก็มีการแซวนักบอลอิตาเลียนด้วยว่าร้องเพลงผิดจังหวะนะครับ ผมได้พูดเรื่องนี้ไปเดี๋ยวขึ้นให้ดูทางขวาบนแล้วก็ตอนจบแล้วกันว่าเพลงเชียร์ที่ดังที่สุดของอังกฤษก็คือเพลง It's coming home It's coming home It's coming football's coming home กำลังจะมากำลังจะมาถ้วยแชมป์มาแชมป์บอลกลับอังกฤษมันเป็นเพลงประมาณนี้ พวกอิตาเลียนเนี่ยก็คงจะเอียนกับเพลงนี้มาก ก็เลยเปลี่ยนเนื้อร้องจาก It's coming home เป็น It's coming Rome It's coming Rome แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่า ที่เปลี่ยนทำนอง คือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาทำนองมันต้องเปลี่ยนจาก It's coming home เป็น It's coming Rome เห็นไหมฮะทำนองมันเหมือนกัน ซึ่งคนอังกฤษเองเนี่ยก็แสดงความใจแคบโดยการไปด่าเขาอีกว่า เฮ้ย คุณต้องร้อง It's coming Rome แต่ทำนองคุณผิด โอ้ไม่รู้จักดนตรีเลย คือคิดตื้นไปไหม อิตาลีนี่เป็นชาติที่ร้องเพลงเก่งที่สุดนะครับ เก่งขนาดที่ว่าคนบางคนบอกดูทีมชาติอิตาลีร้องเพลงชาติก่อนแข่งสนุกกว่าดูเขาเตะบอลอีก แล้วถ้าเกิดมองลึกลงไปเนี่ย พวกอิตาเลียนเนี่ยอาจจะจงใจเปลี่ยนเนื้อเพลงแล้วอาจจะจงใจเปลี่ยนทำนอง เพื่อที่จะไม่ให้พวกอังกฤษมาล้อว่าปะโถเอ้ยเปลี่ยนเนื้อร้อง แต่ก๊อปทำนองกู เห็นไหมครับพี่น้องครับ ทุกอย่างมันสามารถมองได้หลายมุม แต่เท่าที่ดูก็คือเนี่ยแหละครับ ประเทศที่อาจจะเรียกตัวเองเป็นผู้ดี ก็ดูตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลขนาดคู่แข่งร้องเพลง ยังต้องไปบังคับให้เขาร้องตามทำนองคุณ ยังมีวีรกรรมอีกครับ มีการปล้นนาฬิกาของนักกีฬาชาติเดียวกัน โอ้โห นี่เถื่อนกว่าประเทศไทยอีกนะครับ คือประเทศไทยถ้าเกิดคุณสามารถไปนั่งห้อง VIP คุณมีที่จอด VIP โอกาสคุณโดนปล้นน้อยมาก แต่นี่นักขับรถแข่งอังกฤษครับ นั่งห้อง VIP โดนปล้นในที่จอดรถ VIP และยังไม่จบนะครับ หลังจากจบเกมมีแฟนบอลไปทำลายข้าวของทำลายกำแพงที่มีรูปของนักกีฬาทีมชาติ และอื่นๆอีกมากมาย สุดท้ายถึงขนาดเดวิดเบคแฮมตำนานนักบอลที่ดังที่สุดในอังกฤษยังยอมรับว่า ลูกเขาเองคุณผู้ชมดูเสื้อนะฮะ อังกฤษจริงๆเนี่ยไม่ชอบอาร์เจนตินาที่สุด เพราะอะไร เพราะในปี 1986 ตอนนั้นผม 3 ขวบผมจำได้ ซุปตาอาร์เจนตินาชื่อเดียโกมาราโดน่าใช้มือปีศาจชกบอลเข้าโกเขี่ยอังกฤษตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย แล้วอาร์เจนก็ทะยานเป็นแชมป์บอลโลกที่เม็กซิโกปีนั้น นี่คือช็อตที่ฉาวที่สุดใน history ของฟุตบอล คนอังกฤษไม่ชอบอาร์เจน แต่มาวันนี้ พี่น้องครับ คนอังกฤษหลายๆ คนยังบอกว่าอาร์เจนจะแย่แค่ไหนก็แค่มือชกบอล ถ้าเทียบกับวีรกรรมช็อตแย่ๆของเราเนี่ยชาติกูเพลียกว่าเยอะ พี่น้องครับ ดูแล้วคิดยังไงฮะ คิดว่าไทยเราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากเรื่องทั้งหมดที่ผมเล่ามา เรียนรู้อะไรได้มากกว่าเปลี่ยนทีมเชียร์ หยุดเรียกเขาว่าผู้ดี แล้วเริ่มเรียกนักกีฬาไทยว่าพี่หรือคุณแทนไอ้กับเจ้าเสียที และคืนนี้ครับ จัดไป ภัยที่น่ากลัวยิ่งกว่าโควิด เพราะการศึกษาไทยวันนี้น่ากลัวกว่าซอยเปลี่ยว สถานที่ติวหนังสือเป็นแหล่งล่วงละเมิดทางเพศ เด็กอายุ 13 ก็โดนนี่จริงไหม
มีค่ะ
คือพฤหัสนี้ 23:45 น.ที่ PPTV HD 36 แชมป์จัดไป